お邪魔します。
お邪魔します。
ผมว่าคลิปนี้นะครับเราคงไม่ต้องมาอารัมภบทเปิดรายการกันเท่าไหร่นะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่า สารานุเกมคลิปนี้ครับ ขอเสนอตอนรีวิว Monster Hunter Wilds กับประสบการณ์ ห้าสิบ ชั่วโมง ไปรับชมรับฟังกันครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าตัวเกมหรือว่า footage ที่เพื่อนๆจะได้เห็นในคลิปนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ได้รับการ Day One Patch นะครับดังนั้นเมื่อถึงวันที่เกมออกวางจำหน่ายก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไปบ้างไม่มากก็น้อย เรื่องแรกนะครับที่จะขอพูดถึงเลยก็คือในส่วนของเนื้อเรื่องครับเรื่องราวของภาคนี้จะเกี่ยวข้องกับ monster หน้าปกอย่างอาร์คเวลที่แรกเริ่มเดิมทีนะฮะมันเป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปราและเราเนี่ยจะได้รับรู้เรื่องราวของ monster ลึกลับตัวนี้ผ่านคำกล่าวของเด็กที่ชื่อว่านาตาและ hunter อย่างเรานะครับจะต้องออกเดินทางเพื่อสะสางเรื่องราวจากมหันตภัยร้ายที่สร้างความโกลาหลไปทั่วดินแดนนี้และมันส่งผลต่อทั้ง monster ผู้คนรวมไปถึงธรรมชาติถึงแม้นะครับว่าเรื่องราวภายในเกมนั้นเนี่ยผู้ที่เล่นเกมซีรีส์นี้ดีจะไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่และอยากจะกดข้ามเร็วๆนะครับเพื่อที่จะได้ไปสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ไปบิวชุดบิวอุปกรณ์แต่ผมก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับบอกกับทุกคนว่าทีมพัฒนานะครับตั้งใจเป็นอย่างมากกับการเล่าเนื้อเรื่องของเกมภาค Wilds นี้และจะเป็น Monster Hunter ภาคที่มีเรื่องราวให้ติดตามมากที่สุดภาคหนึ่งด้วยขอบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ quest แรกๆที่เหมือนกับเป็น tutorial นะครับผมลากไปจนเข้าสู่ low rank และก็ช่วง high rank รวมไปถึงหลังจากนั้นครับตัวเกมเนี่ยยังมีการเล่าเนื้อเรื่องแบบไม่หยุดนะครับแล้วก็ต่อเนื่องแถมเรื่องราวเองก็ค่อนข้างน่าติดตามนะครับมีที่มาที่ไปมีแง่คิดให้เราได้ฉุกคิดแล้วก็ชวนให้ตั้งคำถามด้วยเรียกได้ว่าทุ่มทุนนะครับทั้งการทำ cutscene งานพากย์มุมกล้องและก็การ mocap แบบใส่สุดซึ่งใครจะชอบหรือไม่ชอบก็คงเป็นเรื่องของปัจเจกคงไม่เอามาตัดสินกันแต่ผมกล้าที่จะพูดในคลิปนี้ได้เลยนะครับว่า Monster Hunter Wilds คือหนึ่งในภาคที่มีเนื้อเรื่องน่าสนใจมากที่สุดภาคหนึ่งเลยทีเดียว
行くぞ。
อีกเรื่องที่สำคัญนะครับเหมือนกันเลยก็คือกราฟิกนะฮะตัวเกมภาคนี้ถือว่าค่อนข้างมีปัญหากับผู้เล่นบางส่วนนะฮะมาตั้งแต่ช่วง beta test แรกๆโดยเฉพาะเรื่องของ performance ก็ต้องบอกว่าพวกเรานะครับได้ทำการทดสอบกับเครื่องหลายสเปคมาพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ซี ที่อ่ะสเปคผ่านขั้นต่ำมาหน่อยๆรวมไปถึง พี ซี ราคาหลัก สองแสน แล้วก็ พี ห้า รุ่นปกติรวมไปถึงรุ่นโปรก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้นะครับที่ทางทีมงานรับปากเอาไว้ว่าจะทำการ Optimize ตัวเกมให้ดีขึ้นก็ถือว่าทำได้ตามนั้นค่อนข้างจริงครับโดยเฉพาะเครื่องคอนโซลที่ Optimize ง่ายสุดนะครับอย่าง PlayStation ห้า ตัวปกติเน้นย้ำเลยนะครับว่าตัวปกติสามารถเล่นเกมนี้ได้ที่ หกสิบ เฟรมแบบค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวครับ ดังนั้นครับคำตอบของคำถามที่ว่าถ้าหากใครอยากจะเล่น Monster Hunter Wilds ที่ หกสิบ เฟรม แบบประหยัดที่สุดนะครับคำตอบในตอนนี้ก็คือตัว PlayStation ห้า รุ่นปกติหรือว่ารุ่น Slim นั่นแหละครับ ส่วนเครื่องอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น พี ซี รวมไปถึง PlayStation ห้า Pro ก็ต้องขอบอกว่าเล่นได้จริงตามสเปคขั้นต่ำนะครับที่ทาง Official ประกาศเอาไว้ แต่ฝั่ง พี ซี เนี่ยที่ใครยังใช้การ์ดจอรุ่นเก่าๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สามสิบ หรือว่า ยี่สิบ ลงไปเนี่ยจะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับเนื่องจากมันไม่ได้มีตัวช่วยนะครับอย่างพวกเทคโนโลยี frame gen อาจจะมีบางช่วงนะครับที่เฟรมร่วงหนักๆบ้าง โดยเฉพาะฉากที่ใหญ่ๆนะครับเห็นรายละเอียดเยอะๆ แต่สำหรับการ์ดจอซีรีส์ สี่สิบ ขึ้นไปนะครับถือว่าเล่นได้สบายเลย แต่มีอยู่เรื่องนะครับที่ผมไม่รู้ว่าคิดกันไปเองหรือเปล่านะฮะส่วนตัวแล้วมีความรู้สึกว่าทางทีมพัฒนาเนี่ยพยายามนะครับแก้เรื่อง frame rate ด้วยการเร่งให้ monster นะครับหนีง่ายหนีบ่อย และมักจะหนีไปอยู่ในจุดที่เฟรมมันร่วงน้อยๆนะครับเช่นขอบ map ในถ้ำที่ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ไม่ได้เห็นสภาพแวดล้อมสุดละเอียดที่หน่วงเครื่องค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว สำหรับด้านการออกแบบนะครับก็ต้องขอบอกว่าภาคนี้เขาพยายามทำให้ทุกอย่างมันมีความเป็น Wild ตามชื่อนะครับคือดิบเถื่อน และทางทีมงานเนี่ยก็พยายามสื่อออกมาผ่านทั้งการออกแบบฉากตัวละครโทนสีรวมไปถึงเหล่า monster เขาบอกเลยนะครับว่า monster บางตัวที่คุณจะได้เจอในภาคนี้ บางตัวเนี่ยมีดีไซน์แบบงงแน่ๆนะครับแปลกๆ ใครจะคาดหวังความเท่ของ monster เหมือนภาคเก่าๆ อาจจะต้องผิดหวังนิดหน่อยครับ คือมันไม่ได้ว่าไม่ดีนะฮะ แต่ส่วนตัวแล้วมองว่าทางทีมออกแบบเขาเนี่ยพยายามจะคุมโทน ซึ่งจะชอบหรือไม่ชอบในจุดนี้คงเป็นเรื่องของจริตส่วนตัวครับ ส่วนแผนที่ในภาคนี้นะครับมีการออกแบบค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรครับถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะมีประมาณ สองสาม ชั้นเหมือนภาคก่อนๆแต่พวกจุดวิ่งนะครับที่เปรียบเสมือนทางลับที่ซับซ้อนนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามีแทบทุกแผนที่เลยและรายละเอียดคือเยอะมากนะครับด่านทะเลทรายที่ทุกคนได้เจอใน beta test เนี่ยอ่ะไม่เท่าไรแต่ด่านป่านี่โอ้โหเรียกได้ว่า texture นะฮะละเอียดยิบตาแตกโมเดลต้นไม้ใบหญ้านะครับใส่มาแบบหนาๆจุกๆเลยนะครับแม้แต่จุดที่ผู้เล่นไม่สามารถไปถึงได้นะครับก็ยังมีไว้เพื่อความสมจริงและสวยงามครับซึ่งมันก็สวยจริงๆนะครับสวยทุก map แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควรเลยนะครับว่าถ้าหากมันมี mod นะครับที่จะไปลบพื้นที่ texture อะไรต่างๆนะครับผมบนพื้นที่ที่ผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถเดินไปถึงได้นะครับรอบๆ map ออก frame rate นะฮะพุ่งกระจายแน่นอน สำหรับเรื่องของเสียงนี้นะฮะอาจจะต้องไปกันไวหน่อยนะครับ เพราะนอกจากธีมประจำเกมนะครับอย่าง Proof of a Hero ที่มีการเรียบเรียงใหม่ในปีนี้แล้ว เพลงประจำตัว monster อื่นนะครับก็ยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมครับ คือมันดีจนไม่รู้จะติอะไรมาหลายภาคแล้วนะครับ และภาคนี้มันก็ยังดีเหมือนเดิม ส่วนเรื่องเสียงประกอบนะครับเท่าที่ฟังก็มีความเป็นมาตรฐาน เราสามารถแยกเสียงเอฟเฟกต์แยกเสียง monster ได้ไม่ยาก และหลายคนก็น่าจะได้สัมผัสกันไปแล้วในช่วง beta test ก็ตามนั้นเลยครับ
どうぞ。あ、ありがとう。
มาถึงเรื่องสำคัญอย่าง gameplay กันบ้างนะครับ Monster Hunter ภาคนี้ถ้าเอาสั้นๆนะฮะก็เรียกได้ว่าสนุกเลยครับ เพราะมันคือมอนฮันมันจึงสนุก แต่ถ้าเอายาวๆก็ต้องบอกว่าตัวเกมนะครับจะมีช่วงการเล่นหลักๆ แบ่งออกเป็น สอง ช่วงในเบื้องต้นครับ ซึ่งก็คือ Low Rank และ High Rank ถ้าให้สรุปง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับ Low Rank เนี่ยนะครับเอาตามตรงมันเหมือนโหมดฝึกครับ และโหมดฝึกภาคนี้กินเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงกันเลย ซึ่ง สิบ ชั่วโมงที่ว่านี้นะครับคือเล่นแบบค่อนข้างรอบเดียวผ่านนะฮะไม่ได้นอนแมวอะไร และแทบจะกดข้ามเนื้อเรื่องกันแบบเร่งๆแล้วนะครับดังนั้นในจุดนี้นักล่าแย้มือเก๋านะครับอาจจะรู้สึกง่วงหรือว่าเหนื่อยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเนื่องจากในช่วง Low Rank นะครับที่ทางทีมพัฒนาตั้งใจเล่าเนื้อเรื่องนะครับพร้อมไปกับการสอนนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ละเมียดมากนะครับสอนแบบเอาให้มือใหม่เล่นเป็นให้ได้ และเหล่า monster นะครับที่ให้ล่าระหว่างทางมันก็ค่อนข้างง่ายกว่าภาคที่ผ่านมาพอสมควร เพราะตัวเกมนั้นนะครับจะสอนให้คุณเป็นเลยตั้งแต่พื้นฐานของการล่า การโจมตีกดปุ่มอะไร หลบปุ่มไหน การใช้ focus mode นะครับที่เป็น mechanic ใหม่ของภาคนี้ การเก็บไอเทมมา craft การจุดพลุ เอส โอ เอส เพื่อเรียกผู้เล่น หรือว่า bot ให้มาช่วย ระบบตั้งแคมป์นะครับการทำอาหารการ craft อุปกรณ์ ตลอดจนการฆ่าและจับ monster ในช่วง low rank นะครับหรือว่า สิบ ชั่วโมงแรกของเกมเนี่ยทุกอย่างนะครับแทบทุก quest มันคือการสอนเรื่องพวกนี้ทั้งดุ้นและตัวเกมจะสอนคุณจนเครดิตเกมขึ้นกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับตัวเกมก็จะพาคุณเข้าสู่ช่วง high rank ที่หลาย ๆ อย่างจะยากขึ้น ตัวเกมนะครับจะปลดล็อกระบบและก็เกียร์ใหม่ต่าง ๆ ออกมา ให้ผู้เล่นได้ออกล่าและสรรหามา craft กันเหมือน Monster Hunter ภาคก่อน ๆ เนี่ยเลยครับ และสุดท้ายความยากของตัวเกมก็จะค่อย ๆ เพิ่มขึ้นมาให้ผู้เล่นหัวร้อนกันไปตามระบบนอกจากนี้ตัวเกมครับยังมีเซอร์ไพรส์รวมไปถึงระบบใหม่ที่รอผู้เล่นอยู่ในช่วงท้ายด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนละเกมเลยก็ได้ครับ เช่นระบบสภาพภูมิอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามการกระทำของผู้เล่น แต่ผมคงไม่ขอเจาะลึกนะฮะระบบ End Game เท่าไหร่ เพราะมันจะเป็นการ spoil มากเกิน แต่เอาเป็นว่ามันไม่ใช่อะไรที่เข้าใจยากหรือว่าซับซ้อน โดยเฉพาะสำหรับเกมเมอร์และก็แฟนตัวยงของเกมซีรีส์นี้แน่นอน มีอะไรให้ทำแบบจุใจครับ ข้อสังเกตบางจุดนะครับที่พวกเราเล่นแล้วรู้สึกขัดนิดๆนะฮะมันก็คือเรื่องของ Food Effect หรือระยะเวลา buff ของอาหารที่กิน ถึงแม้นะฮะว่าผู้เล่นเนี่ยจะสามารถทำอาหารได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะผ่าน Pop Up Camp นะครับที่มีอยู่ทั่วแผนที่รวมไปถึง Portable บี บี คิว นะครับผมที่สามารถกินแซบตรงไหนก็ได้ แต่เวลา buff หมดนะครับทั้งเลือดและ stamina ของตัวละครเนี่ยมันจะหดลงทันทีครับต่างจากภาคก่อนที่ buff เนี่ยจะหายก็ต่อเมื่อจบ quest ทำให้บางครั้งนะครับการออกล่าแบบไร้รอยต่อไม่ต้องกลับฐานเลยเนี่ยมันรู้สึกสะดุดขึ้นมาเล็กน้อยครับเพราะต้องแวบออกมาทำกับข้าวกินใหม่นะครับหรือถ้าหากอ่ะใครโปรอยู่แล้วก็สู้ต่อไปนะครับไม่ได้ซีเรียสและอีกเรื่องนะครับก็คือมุมกล้องนะครับที่บางแผนที่พวกเราเนี่ยดันเจอมุมกล้องแปลกๆในบางจุดกับ monster บางตัวที่ขนาดใหญ่หน่อยแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เกมเล่นไม่ได้นะครับเพราะนอกเหนือจากที่กล่าวไปพวกเราแทบไม่เจอ bug อะไรเลยในตลอดระยะเวลาหลายสิบชั่วโมง สุดท้ายนะฮะที่จะพูดถึงในเรื่องของ gameplay สำหรับการต่อสู้กับ monster ในเกมนี้นะครับสิ่งที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยอยากให้ผู้เล่นทำกันเหลือเกิน ก็คือการเปิดแผล monster แล้วทำการโจมตีด้วย focus mode จากอาวุธทั้งสองชิ้นที่พกมานะครับแต่เอาจริงๆแล้วนะครับเท่าที่ลองเล่น ส่วนตัวหลายๆ ครั้งนะครับผมเองก็เลือกที่จะเมินสิ่งนี้ไปนะครับทั้งไอ้ focus mode แล้วก็อาวุธสองชิ้นนะครับเนื่องจากการโจมตีแบบเดิมๆนะครับด้วยท่า combo ที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันก็สามารถทำให้แผลแตกได้ไม่ต่างจาก focus mode นะครับถึงแม้ว่า monster เนี่ยมันจะไม่ได้เกิดอาการชะงักจากการตีให้แผลแตกแบบไม่ใช้ focus mode แต่ระยะเวลาในการออกท่วงท่านะครับหรือว่าที่ผมเรียกว่าการรำเนี่ยนะครับกว่าจะรำเสร็จนะครับมันแลดูเสียเวลาชอบกลจากคลิปนะครับที่เหล่าเทพ speedrun เนี่ยเขาทำเอาไว้ในช่วง beta test ก็จะสังเกตได้ว่าเขาไม่ค่อยใช้ focus mode ในการจัดการแผลกันนะครับแต่มักจะใช้ท่าแรงๆหรือว่าพวก pot ยิงใส่เอามากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ gameplay speedrun เหล่านั้นไม่ได้เป็นช่วง end game นะครับมันเป็นแค่ beta test ก็คงต้องรอเหล่าเทพ speedrun เข้ามาทดลองตัวเกมเต็มกันอีกทีนะครับว่าการเล่นแบบนี้มันจะ work กว่าตอน beta test หรือไม่นะครับโดยเฉพาะในช่วง end game ที่ทางทีมพัฒนาบอกว่าจะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆครับ ก่อนที่คลิปจะยาวไปกว่านี้นะครับผมขอสรุปสั้นๆ ช่วงท้ายเพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับก็สำหรับ Monster Hunter Wilds นะครับภาคนี้ถือเป็นภาคที่เป็นมิตรกับมือใหม่มากที่สุดแล้วแหละครับคุณจะได้อยู่กับเกมนี้ยาวกว่าภาคที่มันผ่านมา ไม่ได้ติดกับ monster บางตัวที่เป็นเหมือนอาจารย์นะครับยากกว่าจะผ่านอะไรแบบนั้น ไม่รู้สึกท้อไปเสียก่อนนั่นแหละ ส่วนผู้เล่นหน้าเก่านะครับคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย หรือว่าเบื่อในช่วงแรก แต่สุดท้ายคุณจะได้พบกับประสบการณ์การล่าที่เร้าใจใน End Game แล้วก็คอนเทนต์จุกๆ ให้ทำอย่างเต็มอิ่มแบบลืมวันลืมคืนเช่นเคยครับ และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้ พวกเรา Online Station ขอให้คะแนนเกมนี้ไปที่ แปดจุดห้า คะแนนครับ นี่คือการกลับมาอีกครั้งของเกมอันมีเอกลักษณ์ มี gameplay ที่สนุก สุดมันเร้าใจ มีเนื้อเรื่องให้เสพ และถึงไม่อยากเสพก็สนุกได้อยู่ดี ที่สำคัญคือเล่นได้ทั้งวัน และน่าจะเป็นมิตรกับผู้เล่นทุกกลุ่มมากที่สุด ตั้งแต่เคยมีเกมนี้มา แต่ว่า แปดจุดห้า คะแนนเมื่อครู่นะครับ มันเป็นการตัดสินใจจากทุกองค์ประกอบของเกมนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นยันท้ายเกม ส่วนคะแนนสำหรับแฟนมอนฮันนะครับ ขอมอบแยกให้อีกนิดนึงฮะ เหล่านักล่าแย้ทั้งหลายเกมนี้ยังไงก็คือ สิบ เต็มครับ มันต้องเล่นฮะ มันต้องซื้อ มันต้องล่าแล่หรือจับ ทั้งวันวนไป ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่เล่นมอนฮันภาคที่เพียบพร้อมด้วยองค์ประกอบหลายอย่างขนาดนี้ ทั้งการ cross platform และการออกวางจำหน่ายทั้ง พี ซี และคอนโซลพร้อมกัน เตรียม squad นักล่าของคุณไว้ให้พร้อม เคลียร์กับคนใกล้ตัวและเจ้านายของคุณไว้ให้ดี ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หมอเราเหล่า hunter ครับ จะเตรียมขี่เซคิเรตและพาน้องแมวคู่ใจออกไปล่ามอนกันนะครับ ก่อนจากกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station ที่สำคัญครับ ตอนนี้เรามี member เริ่มต้นเดือนละ ห้าสิบ บาท ยังไงก็สนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมได้ วันนี้ขอเวลาไปล่าแย้ต่อก่อน สวัสดีครับ
完璧。